ล่าสุดค่ะมีข่าวคราวเกี่ยวกับ BLACKPINK นะคะ รวมถึงข่าวลือว่าสาวๆจะมีเพลงประมาณ 15 เพลงค่ะ ล่าสุดค่ะมีการรายงานนะคะ เกี่ยวกับ YG นิดนึงด้วยนะคะ บอกว่า YG จะทำกำไรสูงขึ้นจากการทัวร์ของ BLACKPINK และการสร้างกำไรอย่างเต็มรูปแบบของ Baby Monster โดยบอกว่าการเปลี่ยนจากช่วงลงทุนมาสู่ช่วงทำกำไรอย่างรวดเร็วของเบมอนทำให้ผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้วเกินกว่าที่คาด ซึ่ง YG เนี่ยกำลังเดบิวต์ YG Boy Group นะคะภายในสิ้นปีนี้อีกด้วยเพื่อลดการพึ่งพาของ Mega IP Treasure จะมีส่วนในการทำกำไรจากฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ อันนี้เป็นข่าวจากทางฝั่งอินเตอร์นะเขาก็บอกว่า YG Entertainment เผยว่าการคัมแบ็กหน้าของ BLACKPINK เนี่ยที่จะมีมูลค่าล้านเหรียญสหรัฐจะประกอบไปด้วยอัลบั้มเต็มชุดที่ 3 ในสตูดิโอที่ประกอบด้วยเพลงใหม่ 15 เพลง พร้อมด้วยมิวสิกวิดีโองบประมาณสูงถึง 5 เพลงเลยทีเดียวค่ะ ว้าว อันนี้ก็จับตามองค่ะทุกคน แหมมันก็ต้องสูงแล้วป่ะ ตัวแม่ของ YG ขนาดนี้นะคะ ก็ต้องทุ่มงบให้กับ BLACKPINK ปังๆ ไปเลยนะจ๊ะ YG อ้าว ก็มารอติดตามกันค่ะเพื่อนๆ